สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพีรวัฒน์งามพานิชกรรมการผู้จัดการ Lionmall ประเทศไทย
หญิงค่ะ
ครับ
Leader Time ค่ะ
ครับคมเดชบุญเพชรนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ Leader Time สื่อกลางสำหรับผู้นำธุรกิจเครือข่ายที่เชื่อถือได้มากที่สุดกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะกับการสัมภาษณ์พิเศษนะคะ ท่านกรรมการผู้จัดการนะคะของบริษัท Lionmall จำกัดนะคะท่าน MDV นะคะคุณพีรวัฒน์งามพานิชนะคะแหม่เรารู้สึกว่ารอบนี้ต้องมีอะไรอัปเดตแน่นอนเลย
ครับ ครับ
แน่นอนครับ
นะคะ
ทุกๆครั้งที่มาสัมภาษณ์เราตื่นเต้นตลอดนะครับเนื่องจากมีเหตุที่จะต้องมาอัปเดตกันถึงความร้อนแรงของ
ใช่ เหตุ ค่ะ
Lionmall
ค่ะสังเกต backdrop เรานะคะตอนนี้นะคะความร้อนระอุนะคะของ Lionmall นะคะตอนนี้เป็นกระแสที่ดังมากๆนะคะของความร้อนแรงแห่งความสำเร็จ
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะใน1 ปีที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นเกียรติทุกครั้งนะครับที่ให้เกียรติเชิญทางผมมาสัมภาษณ์ในรายการนี้ผมเชื่อว่าในวันนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้รับมันคือผลลัพธ์จากการทำงานหลัง
ครับ
Kick Off Event ที่เราพูดกันไปเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ซึ่งเดี๋ยวเราคงมีการพูดถึงรวมทั้งนโยบายและการเดินทางไปสู่ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดในปีนี้ในไตรมาสที่ 2 ครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นอะตื่นเต้นแทนอะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะเพราะวันนี้ MD จะมาบอกอะไรหลายๆอย่างนะคะกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วก็จะแนวทางในการที่เราจะเดินหน้าต่อในปีนี้นะคะ
ครับใน
ครับ
ค่ะ
ไตรมาสที่ 2ในไตรมาสที่2ของปีนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับท่าน MD นะครับ
ครับ
แล้วก็สมาชิกของ Lionmall ทุกๆท่านกับความร้อนแรงในการหลังจากการจัดงาน Lion Business Startup ครั้งที่1ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการโครงการ
ใช่
Project Kick Off
ใช่ เป็นอีเวนต์แรกหลัง Kick Off Event 4 กุมภาพันธ์เราจัดเมื่อวันที่
2024 นะฮะ ครับ อ่าฮะ
17 มีนาคม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แหมวันนั้นคนเข้าห้องแบบทะลักเลยนะคะแล้วก็บัตรรู้สึกขายหมดเกลี้ยงในระยะเวลารวดเร็ว
ครับ ครับ
อันนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของไหม
นะคะ
คืออย่างนี้ครับผมเรียนแบบตรงไปตรงมาในรูปแบบของการ training หรือการอบรมต่างๆเนี่ย
ครับ
ด้วยแนวคิดต่างๆผมว่าในแต่ละบริษัทน่าจะมีจุดเด่นนะครับของบริษัทอยู่แล้วแต่แนวทางของเราที่คุยกับทางผู้นำที่เห็นจากข้างหลังและหลายๆท่านเนี่ย
ครับ อือ
ผมมองว่าเรื่องการเรียนรู้มันต้องเรียนรู้เพื่อปฏิบัติให้ได้ทันทีกับการเรียนรู้เพื่อสร้างบรรยากาศสร้างกำลังใจหรือสร้างแค่คอนเทนต์ผม
อ่าฮะ
ค่ะ
ว่ามันไม่มีผลโดยตรงต่อผู้มาเรียนรู้คุณ
อืม
อืม
เชื่อไหมครับว่าเกือบ 1,000 คน 600 กว่าคนนะครับในวันนั้นเนี่ยเราตั้งใจจะแค่ไม่เกิน500
ครับ
คนแล้วเราขายบัตรด้วยนะครับก็ขออนุญาตไม่ได้สงวนเรื่องราคาไว้ก็หลายร้อยบาททีเดียวนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับไม่ได้แจกอะไรเลยด้วยนะครับ
ครับ
คนเทเข้ามาภายใน2 สัปดาห์เราโซเอาทั้งหมดสิ่งหนึ่งที่เราประกาศไปก็คือเรากล้าการันตี LBS 1 ของเราว่าเป็นการอบรมที่แตกต่างแล้วทางเราและผู้อบรมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
เขาให้การการันตี 100% ว่าจะได้รับ
อืม
เราได้รับความเขาเรียกอะไรหลั่งไหลเข้ามาเนี่ย
อืม
624 คนโดยประมาณที่อยู่ในห้องนั้นที่นับจำนวนนะครับ
โอ้โห ครับ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างเยอะมากแล้ววันนั้นเนี่ยในงานประชุมหรืองานสัมมนาในรอบนั้นเนี่ยหญิงว่านะคนที่เข้าเพราะวันนั้นเราอยู่ในงานด้วย
ครับ
ใช่ครับ
จะบอกว่าคนที่เข้าไปคุ้มค่ามากนะคะกับบัตรที่คุณเสียไปนะคะแต่คุณได้ความรู้เต็มเอียดเลยทั้งวัน
ครับ
ใช่ครับ
แล้วจากกูรูนะคะผู้ประสบความสำเร็จก็คือที่รูปที่ขึ้นอยู่ด้านหลังเรานะคะเ
ครับ
ครับ
ป็นเกสมาให้เราในวันนั้นนะคะถือว่าวันนั้นสมาชิกทุกๆท่านได้รับความรู้อย่างเต็มเอี่ยดแล้วก็สามารถไปใช้ต่อหรือก็ไปทำธุรกิจได้เลย
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวอาจจะขั้นตรงนี้หนึ่งหลายคนบอกเอ๊ะทำไมเริ่มมาขายบัตรขายงานแล้วแบบไม่ใช่
อ่าฮะ
ผมกำลังจะบอกว่านี่เป็นอีเวนต์แรกหลัง Kick Off Event ความสำคัญคือที่ผมบอกการเรียนรู้เนี่ยเราต้องให้เกิดความแตกต่างในการส่งต่อความเข้าใจ
ครับ อือฮึ
และสิ่งหนึ่งที่เราคุยกับทางคุณครูทั้ง7นะครับทางจริงๆท่านเป็นผู้นำนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านใช้ประสบการณ์ที่เป็นมนุษย์เงินล้านทุกคนใช้ประสบการณ์20
อืม
ปีหล่อหลอมมาต่อหุ่นหัวข้อในแค่50 นาทีแ
อ่า
อืม
ต่ใน50 นาทีเราคุย concept ว่าคนฟังต้องเข้าใจไม่ต้องจด
อืม
นะสามารถ get ได้ทันทีทั้งทุกหัวข้อและทุกอย่างเนี่ยมันออกมา
ครับ
smooth มากๆสิ่งที่ผมอยากจะบอกนิดนึงครับก็คือเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยมันต้องเข้าใจง่าย
ค่ะ
หยิบออกมาทำงานได้ทันทีตรงนี้คงเป็นและที่สำคัญก็คือ
อืม
ผมแบ่ง เป็นระดับประถมมัธยมอุดมศึกษามหาวิทยาลัยแล้วแยกเป็นปริญญาตรีโทเอกเราแยกเขาเรียกฟังก์ชันการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับแต่ละท่านแ
อ่า ครับ อืม
ค่ะ
ต่ LBS 1 หรือ Lion Business Startup 1 เนี่ยคือรวมทุกคนแม่ทีมใหญ่คนใหม่คนทำแล้ว
ค่ะ
รวมมาแต่เขาจะได้ความรู้ที่ออกไปส่งเสริมคนรู้แล้วรู้มากเอาไปส่งต่อคนไม่รู้ได้เริ่มต้นที่เรียกกันดูเม็ดแรกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
คนที่เป็นผู้นำอ่ะก็จะก๊อปปี้สิ่งนี้ส่งต่อได้ทันทีนี่คือความสำคัญของ
อืม
LBS 1 ครั้งที่ 1 ครับ
ครับ
ค่ะ
เราโชว์รูปนี้ขึ้นบนหน้าจอแล้วเนี่ยภาพบรรยากาศแบบนี้ท่าน MD มองเห็นอะไรบ้างครับเนี่ย
คืออย่างนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราคงไม่คิดว่าภาพมันจะออกมายิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ที่สำคัญก็คือผลลัพธ์หลังจากนี้ต่างหากซึ่งเดี๋ยวเราคงพูดคุยกัน
อ่า ครับ
ค่ะ
ผมต้องขอบคุณคอร์สนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นความตั้งใจของผู้ให้และผู้รับแต่สิ่งหนึ่งคือมันเกิดปรากฏการณ์เขาเรียกอะไรติด
ครับ
top หมดทุกเรื่องในเดือนมีนาคม
อ่าฮะ ครับ
นะครับก็เลยขอ
อืม
ตามภาพนี้ขอขอบคุณนะครับทีมบริหาร staff ของผมแล้วก็รวมทั้ง7ท่านผู้นำนะครับที่อยู่ในรูปนี้เนี่ยต้องขอบคุณไปถึงทุกๆท่านและทีมงานเพราะท่านเหล่านี้พาคนเข้ามาณวันนั้นนะมีคนจะซื้อบัตรอีก200ใบนะครับ
ไม่มี
โอ้โห
จากทีมทีมหนึ่งเราไม่มีอันนี้หลายคนคงทราบมันเป็นข่าวออกไปว่าจริงๆผมก็เลยประกาศ
ค่ะ
บนเวทีว่าผมต้องขอโทษที่ผม เปิดห้องแค่500คนแรกจริงๆมันต้อง
อ่าฮะ
1,000 คนเพราะงั้นในครั้งต่อไปครับเราเจอปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่เป็น
อืม
100% 200% แน่นอนครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหเอาระดับ1,000
แม่
up เลยนะ
ใช่ใช่คือเราต้อง
ครับ
อย่างนี้คุณหญิงคุณคมเด่นเวลาการนั่งเรียนอ่ะโดยส่วนตัวถ้ามองไม่บวกมากมันก็ดูน่าเบื่อนะ
ครับ
ฮะ
นั่งกันทีตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ค่ะ
แล้วการที่มีคนระดับพันคนมานั่งเรียนรู้มันแทบจะคุมไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำอ่ะผมเรียกว่าสะกดทุกคนตัวผมเอง
อืม
อ่า
อ่ะผมฟังมาเป็นร้อยครั้งผมไม่เคยออกจากห้องประชุมเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วผมก็มองไปที่ดิสโทษทีครับที่
อืม
partner ของผม
ค่ะ
น้อยมากที่จะลุกเดินคุยกันทุกคนจับจ้องนั่นแปลว่า ผลลัพธ์ที่ออกมามันคือต้องยกเครดิตไปที่ผู้ให้ก็คือทางท่านวิทยากรและผู้รับที่เขาสามารถรับเขาเรียกรับสื่อได้อย่าง
อ่า
ค่ะ
เข้าใจและตั้งใจ
ครับ
ค่ะและในวันงานน่ะหญิงก็เห็นเรื่องของการเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ไหม อืม
อ่า
ใช่
คือมีการให้ความรู้เสร็จแล้วก็ให้ปฏิบัติเลย
ครับ
นะคะแล้วก็มันก็คือเป็นอารมณ์ร่วมอ่ะ ทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในงานวันนั้นน่ะรู้สึกให้ความร่วมมือแล้วในการทำเวิร์กช็อปทุกอย่างตามที่
ใช่
guest พูดนะคะ
ครับ
คือดีมากๆบรรยากาศ
ครับ
คือถือว่าเป็นเกียรติในวันนั้นสุดยอด
อ่าถ้ามองในแง่ของคนที่ยังไม่เคยเข้าสู่การประชุมเลยและก็ไม่หลายผมเชื่อว่าหลายคนเคยทำกิจมาก่อนแต่ว่ากระบวนการในการเรียนรู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นแบบนี้หลายคนอาจจะไม่เคยทำแบบนี้
ใช่
อืม
ท่าน MD คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาได้รับอันนี้มันจะเกิดประโยชน์กับเขามากน้อยขนาดไหน
คืออย่างนี้การทำอะไรให้มันดู basic เรื่องของธุรกิจเครือข่าย marketing หรือ digital marketing ที่เราพูดทั้งออนไลน์ออฟไลน์มันมีความซับซ้อนเกินกว่าบางคนจะเข้าใจ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
เราก็กลับไปจุดเริ่มต้นว่าอะไรที่จะทำให้เขาเข้าใจอยากไปต่อแล้วส่งต่อความรู้ที่เรียนไปได้ในทันที
อ่า ครับ
เราทำงานกันอย่างหนักนะครับเพราะว่าบุคลากรที่เป็นวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยท่านก็มีความรู้ค่อนข้างเยอะแต่เราขมวดปมอย่างเช่น
อือฮึ อ่า
อือฮึ
บางท่านน่ะทำยกหนึ่งคนนะครับทำรายได้มาน่าจะเป็นพันล้านบาทตลอด 20 ปีแต่ผม
โอ้ครับใช่ครับ
อืม
บอกกับท่านว่าผมขอ 50 นาทีต่อหนึ่งหัวข้อ
คือ
อืม
แล้วต้องให้คนฟังเข้าใจโดยไม่ต้องจด
อืม
โจทย์นี้ถ้าเป็นผมโอ้โหทำ
อ่า
โหยากนะ
ไงวะ ใช่ใช่อย่างเข้าใจแล้วเขาสามารถเก็บไปส่งต่อได้
ยากยาก
ครับ
ค่ะ
นี่คือเป็นจุดเด่นของ LBS 1 ของเรา
อ่า
อ่าฮะ
ใช่
แล้ววันนั้นเนี่ย guest ทั้งหมดเนี่ยก็คือทำการบ้านมาอย่างดีมากๆคือ
ต้องขอบคุณครับต้องขอบคุณไปถึงทุกท่าน
ย่อจำนวนเวลาทุกอย่างเนี่ยตาม schedule ที่บริษัทกำหนดหมดเลย
คุณหญิงกับคุณคมเดชก็ได้อยู่ถ้าจะอยู่เป็น
อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่
นักเรียนเป็นนักข่าวที่อยู่ตั้งแต่8
ใช่
โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
เรานั่งฟังจนเรารู้เรื่องธุรกิจหมดเลยตั้งแต่โอ้โหการเริ่มต้นเราจะ recruit ยังไงเราจะ
Why Network Why I Join Why
ทำไมต้อง เข้า อ่า
เยอะแยะนะ
ครับ
รวมถึงการผ่าแผนการทำยังไงถึงมีรายได้นะ
ครับ
แล้วก็จบด้วยแบบโหขมวดปมด้วย รอยน้ำตานะคะของหลายๆท่านนะคะที่ พี่โฟเป็นคน
มันเหมือน
จัดให้
มันกลมกล่อมไปหมดมันพอดีมันไม่ล้นมันไม่ขาดมัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาเรียกน้อยแต่มากอะภาษาอย่างนี้ทุกท่านเข้าใจทำไมวันนี้เริ่มต้น10
ครับ
นาทีแรกเราพูดตรงนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับนี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของธุรกิจของเราเราคงมีหลังจากนี้ไปอีกค่อนข้างเยอะงั้นผมขออนุญาตขายคอร์สในครั้งหน้านะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ท่านที่กำลังชมนะครับและท่านผู้นำนะครับ
ค่ะ
ในครั้งหน้าผมคุยกับทางคุณครูทั้ง7คนทางท่านผู้นำที่เป็นวิทยากรนะครับว่าเราจะปรับยกระดับของการสื่อสารและการถ่ายทอด
ครับ
ค่ะ
ให้ดียิ่งขึ้น
มันจะดีกว่าเดิมยังไงเพราะครั้งแรกนี่โคตรดีมาแล้วเนี่ย
โคตรดี
ก็ต้องโยนไปที่วิทยากรก่อน
อ่าฮะ
นะครับอันนี้พูดนะครับผมเชื่อว่าในครั้งหน้าเนี่ยด้วยประสิทธิภาพแบบนี้คุณเชื่อไหมครับณวันนี้
ค่ะ
ครับ
มีการการันตีเกิน 1,000 คน
โอ้โห
ผมไม่ได้พูดเกินความจริงคนที่เข้ามาฟังหรือใครที่ไม่ได้เป็น partner ของเราครับผมกำลังพูดว่า วันนี้เรื่องของการขายบัตรเข้างานของเราเราถือว่าเป็นหนึ่งไม่รองใครในทุกอีเวนต์ท่านก็ถือว่าตั้งแต่หลักพันจนหลักร้อย
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้สิ่งที่เรามอบให้คือมันได้ผล ถึงเขาเรียกอะไรที่ผมบอกในเดือนที่ผ่านมาเรา
อ่า
top ทั้งหมด
ครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีอะไรบ้าง
โอเค
ค่ะ
นะครับ
อืม
โอเคก็คงประมาณนี้สำหรับการเริ่มต้นอีเวนต์แรกหลัง Kick Off Event ครับ
ค่ะแล้วอีเวนท์ที่สองตะกี้เห็นท่าน MD บอกว่า MD จะบอกเลย
ในอีเวนท์ที่2คงเป็นเรื่องเดียวกันวิทยากรท่านเดิมแต่ว่าเราคง มีการพัฒนาในหลายเรื่อง
ค่ะ
ในคอร์สเดิมนะครับก็คง
อืม
โอเค
ประมาณนี้บัตรเราก็มีจำหน่ายไปแล้วตอนนี้ก็หลายร้อยใบผมเชื่อว่าก็วันนี้มีผู้นำเข้ามาว่าขอขยายห้องได้ไหม
อ่า ครับ
1,000 คนตอนนี้เราจองห้องไปจุได้ 1,500 คน
โอเค
ว้าว
เราลองนึกภาพนะครับว่าอยู่ๆมีคนไปพูดบนเวที 6-7 คนแล้วมีคนนั่ง theater ครับ
ค่ะ
ครับ
เรานั่งฟังแบบนี้6หัวข้อ7 6 7 ชั่วโมงแล้วคน 1,000 2,000 คนนั่งฟังอ่ะคุณว่าเอาอยู่ไหม
อืม
อืม
แต่ผมเชื่อว่า
อืม
Lionmall เลยวิทยากรของเราเอาอยู่ 100% แล้วมันจะเพิ่มคุณค่า
เขา ครับ
ถ้าเราคิดถึงการต่อยอด
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าวันนั้นเป็น 1,000 คนคุณคิดว่าการเติบโตอย่าไปมองยอดขายบริษัทครับ
อ่า
มันจะเกิดการเติบโตอย่างก้าวกระโดด
ก้าวกระโดด
ครับ
และเขาเรียกอะไรเป็นโมเมนตัมกระแทกไปที่ partner ของผม
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับที่ partner ของคุณด้วยนี่เป็น
อืม
point สำคัญที่ผมเริ่มต้นด้วยหัวข้อนี้ครับ
ครับ
ค่ะโอเค
ผมเชื่อว่าคุ้มค่านะเพราะว่า วิทยากรทุกท่านเนี่ยย่อประสบการณ์10 20 ปีมาใช้50นาทีให้พวกคุณเข้าใจแบบง่ายๆ
ใช่
อืม
ถูกไหมฮะแต่สิ่งที่ผม
ค่ะ
ยังติดใจอยู่คือว่าบัตร290 99 บาทใช่ไหมหรือ290
ครับ299 บาท
ดูแล้วเนี่ยถ้า MD จัดทุกครั้งมันก็ขาดทุนทุกครั้งนี่ครับ
อย่างนี้ตัวคนเดี๋ยวจะพูดว่าขาดทุนในแง่ของบัญชีการเงินเราเรียกว่าขาดทุนแต่ในแง่ของมันคือการลงทุน
อ่าฮะ อ๋อ
อื ม
Partner ครับสิ่งที่เราพยายามจะทำเราใช้เงินทุนแล้วดูว่ามันคุ้มค่าพอโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาบุคลากรพัฒนาแนวคิดและพัฒนารายได้ไปพร้อมกันในการพัฒนาแต่ละครั้งมันคือการลงทุนแต่การลงทุนสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือผมต้องให้
ครับ ครับ ครับ
partner ของผมรู้สึกว่าออกไปแล้วคุ้มค่าแล้วเขาสามารถไปทำเงินทำงานแล้วก็ส่งต่อความเป็นในเครือข่ายของเขา
อ๋
ค่ะ
อย่างที่บอกอะครับที่ผมพูดไปแล้วสิ่งนี้เรารู้สึก
อ
17 มีนาหลังจากนั้นเพียง
ครับ
14 วันมันเกิดปรากฏการณ์ยอดขายยอดคนยอดตำแหน่ง
ค่ะ
รายรับต่อวัน
อ่า
การไปท่องเที่ยวตอนนี้ 220 ตอนนี้ไป 5 บัตรแล้วนะครับเดี๋ยวเราคงพูดตอนท้าย
อันนี้คือกินปูดูเหยี่ยวเหรอ
ครับ
ใช่คือผมกำลังจะบอกว่ามัน
โอ้โห
top ทั้งหมดเช็คได้นะครับ
ครับ
ขออนุญาตไม่พูดถึงยอดขายเราขายมาถกไปตามนั้นและที่สำคัญคือเรามีการจ่ายคอมมิชชั่นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบมีความสุขมากตอนผมเซ็นคอมมิชชั่นรอบที่ผ่านมาที่จะออกวันที่
ค่ะ
5 เนี่ย
อ่าฮะ
ค่ะ
เราจ่ายเป็นล้านนะครับที่ออกไปเป็น
โอ้โห
อืม
ล้านบาทผมว่าตรงนี้เขายิ่งได้เยอะผมยิ่งได้เยอะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้ครับ
อืม
ค่ะจ้ะก็
อยากให้จ่ายออกได้20
เอา
ล้าน
รับ40 นะครับ
นะ คือตอนนี้อย่างที่ท่าน MD บอกว่ามันมีการกระเพื่อมเกิดขึ้นหลังจาก
ใช่ใช่
วันที่ 17 ที่ผ่านมา
ใช่
อ่า
โมเมนตัมมันแรงขึ้นคราวนี้ในความแรงขึ้นเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันแรงขึ้นยังไงที่บอกว่า ร้อนระอุไปหมดเลย
โอ้โหไตรมาสแรกร้อนระอุมันร้อนระอุยังไงบ้างอะไรที่ทุบสถิติที่เคยมีมาก่อนเลยเนี่ย
อืม อ่ะมา
ครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกไป
ครับ
มันเป็นสถิติส่วนตัวของเราแต่
อ่า
ค่ะ
สถิตินี้เนี่ยมันถูกส่งต่อโดยมนุษย์เครือข่ายโดย partner ของผมในการไปแชร์ไป recruit
ครับ
โพสต์
อ่า
สิ่งนี้ที่ผมเห็นชัดๆคือต้องขออนุญาตนะครับมีพันธมิตรหรือจากค่ายอื่นๆน่ะให้ความสนใจเราเยอะมาก
ค่ะ
อ๋อ
ในทุกทีม นี่คือสิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้แบบว่าเราจะไปดึงคนแต่สิ่งที่
อืม ค่ะ
หลายทีมที่เข้ามาสิ่งที่เขาเห็นคือเขาเห็นจากคอร์สแบบนี้ครับเขาเห็นจากระบบของแต่ละทีมที่มีเขาเห็นการส่งเสริมอย่างที่เรามี
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะครับมันคงไม่ใช่แค่ว่าเรามี4สาขาเรามี backup 15 ปีตรงนั้นผมว่ามันเป็น
อ่า
basic แต่สิ่งที่เราพยายามจะมีก็คือเราให้ข้างนอกเห็นว่าสิ่งที่รับโดยเฉพาะเรื่องของรายรับรายได้ที่ถูกแชร์กระจายออกไปในเวลาอันสั้นหลายคนเป็นแสนในเวลา1เดือน2เดือน3เดือน
อืม
อ่า
บางคนครึ่งค่อนล้านใน6เดือน
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่มันได้จากธุรกิจของเราที่เป็น business model ของเราครับ
อืม
ค่ะ อ่ะแล้วถามว่าไอ้ที่บอกว่าแซงทะลุถล่มทลาย
ครับ
มันคืออะไรบ้าง
อ่า
อยากให้ท่าน MD ขยายความแรงตรงนี้ให้ท่านผู้ชมอ่ะได้รับทราบนิดนึง
คือส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะสร้าง business model ของเราในแต่ละอนุคงไม่ใช่แค่ยอดขายกับคอมมิชชั่นแต่
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำคืออันดับแรกนะครับเรามีตำแหน่ง ที่เป็นตำแหน่งแรกๆของเรา Lion Star Super Star มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาหมายถึงในช่วง3เดือนนะครับ
โอ้ ครับ
อ่า
อ๋อ
ส่วนที่2คือในแต่ละเดือนเราเรียกว่าตำแหน่ง Executive
ครับ
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมามีนาคมเฉพาะเดือนเดียว
อืม
เราสร้างปรากฏการณ์มียอด Executive เยอะที่สุด
โอ้โห
นี่
อันที่3ก็คือ ยอดรายรับที่เป็นเฉลี่ยต่อวัน
อืม
ค่ะ
เราเฉลี่ยต่อวันเยอะที่สุดในบรรดามกรากุมภา
ครับ
โอ้
นะครับแล้วก็คงมีเรื่องของ โปรโมชั่นท่องเที่ยวกินปูดูเหยี่ยวตอนนี้เนี่ยไป5 บัสแต่ยังไม่จบนะครับวันนี้เช็คออกมานี่200กว่าคน5 บัสแล้ว
อ่า โอ้โห
ค่ะ
partner ครับผู้ชมครับเวลาพูดแบบนี้มันเหมือนโอ๊ยทำไมคุยจังเลยมันนู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นจาก business model ที่เราใส่ลงไปแล้วมัน
ครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นหลังจากที่ LBS 1 เกิดขึ้นด้วย
อ่าฮะ
อืม
แน่นอนมันเกิดความบังเอิญหรืออะไรต่างๆแต่ผมว่าในธุรกิจไม่มีฟลุกไม่มีบังเอิญหรอกครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็ทำกันเต็มที่
อืม
แล้วที่สำคัญคือวันนี้เราทำโปรโมชั่นทุกอย่างแม้กระทั่งท่องเที่ยวให้เป็นไปตาม business model หรือ marketing plan ด้วย
อ่า
อืม
นั่นแปลว่าเขาได้เที่ยวเขามีความสุขเขาได้เงินเขาได้ขึ้นตำแหน่งแล้วเราก็มีฟังก์ชันรองรับให้เขาทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่สำเร็จจริงๆครับสำหรับ
อ่า
Lionmall นะครับ
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกเป็นเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ปิด
แล้ว
dealer มากที่สุดด้วยอีก
อ่า
อ๋อดินครับ dealer ของเราน่าจะ
ถูกไหม
เกือบ170กว่า dealer
ว้าว
ในเดือนเดียวนะครับในเดือนเดียวก็ต้องขอบพระคุณครับอาจจะด้วยเหตุผลอย่างไรก็ตามแต่ dealer เนี่ยมันส่งผลให้กับสมาชิกของผมเนี่ยสามารถทำรายได้ได้เป็นหมื่นเป็นแสนต่อเดือน
ครับ อ่า
อืมเนี่ยถึงบอกว่า
ครับ
ทุบสถิติทุกอย่างเลย
ใช่
ในการในเข้าสเกลในการทำงานทั้งหมดเลยแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ไปเนี่ยความร้อนแรงหญิงว่ามันมีอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ครับ
แล้วเขายังบอกว่ามี
นะคะ
diamond เกิดมากที่สุดอีกด้วย ถูกไหม
Diamond มันคือการสปอนเซอร์ใหม่
อ่าครับ
เรามีระดับ diamond ก็คือในธุรกิจของเรา
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นระดับต้นๆแต่ว่าพอมี diamond เยอะๆแปลว่าจำนวนคนใหม่เพิ่มขึ้นหลักพันคนต่อเดือนซึ่งเราก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อ่าใช่ครับ โอ้หลักพันคนนี่ถือว่า
นะครับเป็น
อืม
เยอะนะ
พันคนต่อคนครับ
โอ
อืม
ครับ
้
อืม
diamond พันกว่ารหัส
ครับ
ค่ะ
ณวันนี้มีจำนวนสมาชิกเป็น member เราเท่าไหร่ฮะ
โอ้ตอนนี้ผมจำไม่ได้แต่น่าจะ5 ถึง 7 หมื่นผมไม่แน่ใจ
โอ้ถึงแล้วเหรอ
โอ้ยขึ้นเร็วจัง
ประมาณนั้นโอ้โหตอนที่เข้ามาอย่างทีมอาจจะเอ่ยนามครับทีมสีชมพูที่เข้ามาอันนี้ก็เกือบ
ครับ อ่าฮะ
20,000 รหัส
โอ้โห
เรากำลังพูดถึงรหัสที่เข้ามาไม่ใช่รหัสประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีทีมทาง PDS มีทาง Wisdom Group แล้วเรายังมีสายงานที่อยู่ในต่างประเทศที่เป็นคนไทยสปอนเซอร์ต่างประเทศที่เป็นต่างประเทศสปอนเซอร์ต่างประเทศด้วยกัน
ครับ อ่
ค่ะ
มันมาพร้อมกันเพราะว่าการส่งเสริมการสปอนเซอร์ของเราเราทำอย่างรุนแรงก็
า ครับ
ค่ะ
อืม
คือเราให้ทั้งโปรโมชั่นที่เขาสปอนเซอร์ง่ายๆประตูของเรากว้างมากๆ
โอ้โห
อืม
199ก็มาอยู่เป็นนักธุรกิจของเราได้แล้ว
อืม
นี่คือเรื่องที่ทุกคนรู้ครับในส่วนตัวของผมถือว่า ถ้าเทียบกับพันธมิตรที่ใกล้เคียงผมไม่แพ้ใคร
ครับ
ถ้าเข้ามาใน1
อืม
ปีครึ่งถึง2 ปีนะครับแต่ว่าคิดว่าหลังจากนี้กับการที่เรามีระบบพร้อม
อืม
อีเวนต์เราพร้อม
ครับ
ค่ะ
การเคลื่อนคนที่เราเป็นมืออาชีพพร้อมและที่สำคัญนะครับในแต่ละทีมของผมที่พูดถึง
อ่า
เขามีระบบของเขาเอง
ถูกต้องเขา
อ่าฮะ
เขามี system ของเขาเอง
มาพร้อมระบบ
ค่ะ
เขามีทีมที่ทำระบบเองและเขามีเครื่องมือที่เป็นเว็บไซต์อัจฉริยะของแต่ละกลุ่ม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
PDX ไม่ว่าจะเป็น Wisdom Group โดยเฉพาะอย่างยิ่ง The Pink นี่เป็น AI Affiliate ที่ผมตะลึง
ที่เพิ่ง launch ออกมา
ที่กล้าพูดได้ว่าน่าเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่จะสะเทือนวงการธุรกิจเครือข่ายเพราะยังไม่มีเคยใช้เว็บไซต์ลักษณะแบบนี้
ครับ อืม อืม
ค่ะ
และที่สำคัญไหนๆก็พูดแล้วเราก็ plug in เข้าไปในระบบ API ของเราในการที่
อ่า
อ๋อ
จะส่งเสริมให้เว็บไซต์นะครับของ partner ของเราเนี่ยเขาเรียกอะไรครับมัน
ค่ะ
worldwide
ครับ
อืม
เพราะนั่นหมายความว่าถ้าเว็บไซต์เราไปที่ไหนแล้วระบบเขา
ค่ะ ไปด้วย
อยู่ด้วยมันไปด้วยแล้วมันเชื่อมต่อกันนั่นแปลว่าศักยภาพของการสปอนเซอร์และสิ่งที่ความทันสมัยของระบบนี้
อืม มันไปด้วยกัน
อืม
ค่ะ
มันก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกัน
อืม
ผมเชื่อว่านี่คือคำว่า partner ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนเป็น partner ของผมครับ
นั่นหมายความว่าแต่ละระบบแต่ละทีมที่มีระบบเป็นของตัวเองเนี่ยจะมา plug in กับส่วนกลางของบริษัทด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวช่วยในการที่
ครับ
drive กันออกไปพร้อมกัน
เหมือนยังไงดีผมมันมีบ้านหลังใหญ่ๆครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีเหมือนมีจะเรียกมีบ้านที่อยู่ในบ้านของเราแต่เวลาเข้ามาในบ้านเขานะครับพอเป็นหลังบ้านมันก็อยู่ในอาณาจักรเดียวกันเพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามที่มีเขาจะ
อืม
plug in กับเราเขาเรียก plug into the system
ครับ
ว่า
เพราะงั้นเวลาเข้ามาปุ๊บพอเปิดหลังบ้านแล้วหลังบ้านเราสวยมาก
ค่ะ
อ่า
ระบบเราสมบูรณ์ระบบทุกอย่างภาพวิดีทัศน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันสร้างความ มั่นใจเมื่อสร้างความมั่นใจแล้วเขามีระบบที่เหนือชั้นในระดับ
อืม
AI เนี่ยแปลว่าคนจะทะลักเข้ามาเมื่อทะลักเข้ามามาเจอเราเกิดความเชื่อมั่นมันก็ส่งเสริมกัน
ค่ะ
อืม
อืม
นี่แหละครับ partner ที่ดีครับ
โอเคค่ะ
โอ้ โห